พระเหรียญพระครูวาทีธรรมรสนะครับ วัดสุบรรณนิมิตรนะครับ หลังหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อสงฆ์ท่านก็มาปลุกเสกนะครับร่วมปลุกเสก นี่นะครับ เดี๋ยวส่องกันดูนะครับ นี่ คลาสสิกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ นี่การใช้แกะแกะได้คมนะครับ เป็น เอกลักษณ์นะครับ สวยงาม พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับ คมชัดเจนนะครับ นี่ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่แกะได้คมชัดเหมือนกันนะครับ มีเส้นเสี้ยน เห็นเส้นซ้อนในจีวรนะครับ เป็นธรรมชาติสวยงาม พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ ตกสอนคมชัดนะครับ นี่เบสิกพระแท้นะครับ นี่หูหูมีรอยเนื้อมีเนื้อปิ้นนะครับ รูหูจะค่อนข้างใหญ่แต่ว่ามีรอยเนื้อปิ้นนะครับ ขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างเป็นปั๊ม เป็นข้างปั๊มนะครับ กินครึ่งหนึ่ง ได้ฉีกขาดนะครับ นี่ รอยปั๊มนะครับ มีรอยเล็กกับรอยใหญ่แบบนี้นี่เป็นเบสิก รอยปั๊มแท้นะครับ นี่ ราคาเล่นหาก็ประมาณหลักร้อยกลางๆนะครับ ยังไม่แพงนะครับ